สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูโยลูกชาวสวนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครูโยมีต้นไม้มาให้เพื่อนๆดูหนึ่งต้นนะครับ เพื่อนๆก็คงจะรู้จักนะครับ ต้นนี้เขาเรียกว่ามะดัน มะดันนะครับ มะดันนี่ก็เป็นพืชพืชยืนต้น ที่ทนน้ำมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่มีที่ที่เป็นที่ลุ่มอ่ะหมายถึงว่าน้ำท่วมบ่อยๆ หรือน้ำ ขึ้นมาแล้วก็น้ำแห้งลงไปน้ำลดน้ำขึ้นอย่างเงี้ยตลอดเนี่ย มะดันก็เป็นพืชต้นหนึ่งที่ ที่ครูโยแนะนำให้เพื่อนๆปลูกได้ เพราะว่าเขาจะทนทนต่อน้ำท่วม แล้วก็ทนแล้งด้วยนะครับ มะดันเนี่ย ลักษณะของใบเขาของเขาเนี่ย ใบเขาก็จะไม่ใหญ่เท่าไหร่ใบเขาจะเล็กๆยาวๆ แล้วก็จะมีลูก นะครับ แล้วก็เขาจะมีดอกครูโยเห็นดอกแวบๆอยู่ไหนเอ่ย นั่นดอกเขาอยู่สูงๆเนี่ยเนี่ยเขาจะออกดอกดอกเขาจะเป็นอย่างเงี้ย ดอกเล็กๆตามข้อใบตาม ตามข้อใบ นะครับ อันนี้เป็นดอกดอกตุมๆของเขานะครับ ดอกตุมๆอันนี้ก็จะเป็นดอกที่บานแล้ว เนี่ย ดอกของเขาก็จะเป็นดอกเล็กๆดอกของเขาก็มีรสเปรี้ยวนิดๆนะครับ และเมื่อเขาถ้าดอกเขาบานแล้วได้รับการผสมเนี่ยเขาก็จะติดเป็นลูก นะครับ ก็จะเป็นลูกเล็กๆเล็กๆแล้วก็ค่อยๆโตขึ้นลูกเขา แรกๆที่ออกมาเนี่ยจะเล็กมากเลย นะครับ ที่จริงมะดันนะครับเขาก็มีสายพันธุ์ของเขานะครับ ก็จะมีพันธุ์ลูกใหญ่กับพันธุ์ลูกเล็ก อย่างพันธุ์ ลูกใหญ่เนี่ย เขาเอาไปแช่อิ่ม เอาไปดองแล้วก็ขายได้ แต่ถ้าพันธุ์ลูกเล็กเนี่ย ก็อาจจะเอามาตำน้ำพริก หรือเอาไปใส่ต้มปลาทูก็จะเหมาะนะครับ ส่วนตัวนี้จะพันธุ์เป็นพันธุ์ลูกเล็กนะครับ เป็นพันธุ์ลูกเล็กลูกเขาจะไม่โตเท่าไหร่ แต่ที่สวนก็มีพันธุ์ลูกใหญ่เหมือนกัน พันธุ์ลูกใหญ่แต่ตอนนี้ลูกเขาไม่ออกมา เลยถ่ายพันธุ์ลูกเล็กให้เพื่อนๆดูก่อน พันธุ์ลูกเล็กเนี่ยลูกเขาจะไม่ใหญ่ลูกเขาจะป้อมๆ ถ้าเป็นพันธุ์ลูกใหญ่ลูกเขาจะยาวยาวยาวมาก ใหญ่กว่านี้เป็นเป็นเท่าตัวเลยนะครับ อืมครูโยก็มี เรื่องจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้าถ้าคนคิดจะปลูกมะดันเนี่ย ถ้าปลูกจากเมล็ดเนี่ยโอกาสเป็นตัวผู้ก็สูงเหมือนกัน ให้ให้ไปหากิ่งกิ่งทาบ โดยที่ใช้ต้นตอของมะดันที่ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยแล้วไปทาบกิ่ง เพื่อนๆก็จะได้มะดันที่เป็น กิ่งตามต้องการได้พันธุ์ตามต้องการ แต่ถ้าเอาเมล็ดไปปลูกเลยเนี่ย โอกาสเป็นตัวผู้ ถ้าเป็นมะดันตัวผู้เนี่ยก็จะมีแต่ดอกแล้วก็ไม่มีลูกนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวเมีย นะครับ แล้วก็มีนี่เขาเรียกว่านี่ อันนี้คือเราจะให้เพื่อนๆดู นี่นี่ อันเนี้ยเขาเรียกว่ารกมะดัน รกมะดันอันนี้เป็นเป็นเป็นเล็กแต่ที่จริงในกอในต้นเขาจะเป็นกอใหญ่ๆรกมะดันเขาก็จะแตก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 ออกมาอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นอันตรายต่อต้นมะดันนะครับ เราจะตัดทิ้งก็ได้หรือไม่ตัดทิ้งก็ได้ เมื่อตอนเด็กๆเนี่ยครูโยเคยเห็นพ่อเขาเนี่ย เขาจะรักษาอย่างคนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ฉีกกระปิดกระปลอยเนี่ยพ่อเขาจะเอารกมะดันเนี่ย ผสมกับอะไรก็ไม่รู้ครูโยจำไม่ได้แล้วก็เอามาต้มให้ให้ลูกๆกิน นะครับ ก็เป็นสมุนไพรเหมือนกันนะครับ ถ้าคนที่คิดจะปลูกมะดันเนี่ยมะดัน จะเป็นพืชที่แบบแมลงอะไรจะไม่ค่อยมากินของเขาเพราะว่าเขามีรสเปรี้ยว แต่จะมี โรคอยู่โรคหนึ่งเหมือนกับเป็นโรคสนิม ถ้าเพื่อนๆดูในลูกเขาจะไม่เหมือนกับลูกทั่วๆไปลูกเขาจะเป็นออก ออกเป็นสีน้ำตาลเป็นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นโรคของมะดันโรคหนึ่ง ดูมันเหมือนมะดันเลยเห็นไหมครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขา ลูกเขาร่วงเขาก็จะหายไปโรคนี้จะแค่ลามเป็นเป็นฤดูเล็กๆน้อยๆไม่ได้ไม่ได้มีอะไรนะไม่ได้เป็นเป็นอันตรายต่อมะดัน นะครับ แล้วก็ มีอีกเรื่องหนึ่งที่จะแนะนำนะสมมติว่า จะปลูกข้างบ้านเนี่ยจากที่คุณโยเคยสังเกตนะในสวนเนี่ย พอถึงฤดูฤดูหนาวหรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณฤดูหนาวเนี่ยแหละ ตรงลำต้นเขาเนี่ยจะมีบุ้งบุ้งอะไรคุณโยไม่รู้จักจะเป็นเยอะมากเลยเป็นแผ่นๆ แบบเยอะมากเลยเป็นเป็นร้อยร้อยตัวเลยจะมาเกาะที่โคนต้นเขา นะครับถ้าคิดจะปลูกข้างบ้านคิดว่าคงเป็นอันตรายพอสมควรให้หาที่ปลูกให้ไกลๆบ้านสักหน่อยนึง นะครับ ลูกกำลังอ่อนๆเลยนะอย่างเงี้ยกับน้ำพริกกำลังอร่อยเลยนะครับ สำหรับวันนี้ครูโยลูกชาวสวนก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามครูโยลูกชาวสวนด้วยดีมาโดยตลอดขอบพระคุณมากครับ